เขตที่เราบอกไป140นะครับต้องมีไม่รวมปาร์ตี้ลิสต์141 เขต เราต้องชนะให้ได้แล้วก็มีแล้วเขตอื่นอีกที่หมื่นกว่าหมื่นกว่าเราก็สู้เราอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาโดยไม่คาดหมายเพราะอย่าลืมว่าเดิมจากศูนย์เราได้หมื่นกว่า เรามีเป้าหมายแต่ละเขตแต่ละภาคแต่ละไว้ชัดเจนแต่ละคนเรา ดูหมดแล้วครับแต่เราการต่อสู้เราก็ต้องต่อสู้กับ สิ่งที่เขาพูดในอดีตคือการซื้อเสียงการใช้กลไกรัฐ <laughs> มาเอาเปรียบอะไรเงี้ยก็มีอยู่ซึ่งครั้งที่แล้วก็มีอยู่เยอะที่เราแพ้ไปโดยที่คะแนนบัตรเสียเนี่ยมหาศาล เรา <laughs> เกินกว่าถ้าเราแพ้ไม่น่าจะแพ้แต่ว่าบัตรเสียเกินมหาศาลซึ่งตรงนี้เราก็ต้องหาทางป้องกันดูครับและมีหลายอย่างที่เป็นกลไกคำนวณบัตรเขย่งคำนวณอภิสดารอะไรเนี่ยบัญชีชื่อซึ่งมันก็ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแต่เราก็ต้องหาทางป้องกัน หลักคือทำให้อยากจะเห็นพรรคก้าวไกลได้ปฏิริษี50 คนเยอะ <laughs> อยากจะให้เหลือให้น้อย นะเพราะเห็นว่าเป็นพรรคการเมืองใหม่นะเพราะมันเติบโตคือต้องการที่จะฆ่าเพื่อไทยเลยทำเป็นแบบใบเดียวนะแล้วก็แบบสสพึงมีใบเดียวก็เลยต้องไม่ให้พรรคไทยโตก็ได้ผลนะครับแต่มาโป่งที่พรรคก้าวไกลนะครับเขาคิดว่าจะฆ่าก้าวไกลแต่พอทำมาเสร็จแล้วตอนนี้เขาอาจจะไปคิดผิดก็ได้นะครับคิดผิดยังไงไหมครับเพราะว่าในส่วนของพรรคก้าวไกลเราพร้อมทั้งสองระบบจะเป็นแบบอีกแบบก็ได้แต่เราคิดว่าถ้าเป็นแบบ MMP จะเป็นธรรมแก่ทุกพรรคการเมืองมากกว่าประโยชน์ต่อประชาชนเกิดขึ้นมากกว่าเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ บัตรหนึ่งใบแยกกันนะครับแบบคู่ขนาน 40 เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนื่องจากว่าพรรคก้าวไกลไม่ใช่เป็นพรรคใหม่ เราเป็นพรรคเก่า เดิมเนี่ยตอนที่เป็นพรรคอนาคตใหม่เรา มีเขาเรียกว่า มีคะแนน0คะแนนนะครับ
ครับ
ฐานศูนย์ไม่มีคะแนนเลยสักอันหนึ่งไม่มีหัวคะแนนไม่มีคะแนนมีพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมามีคนที่รู้จักก็มีอยู่3คนก็คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ คุณปิยบุตรแสงกนกกุลและคุณพนิกาวานิชซึ่งคนรู้จักเป็นผู้นำในการหาเสียง ผมไปเริ่มหาเสียงครั้งแรกตอนกรุงเทพขยับนะครับครั้งแรกนะครับครั้งแรกของพรรคอนาคตใหม่ไปยังมีคนถามนะครับว่า ใครเป็นหัวหน้าพรรคผมก็ชี้คนนี้เนี่ยคุณธนาธรก็เห็นเขาว่าใครเหรอ อ๋อก็บอกอ๋อไม่ตีเทนนิสแล้วเหรอเอาดูขาวขึ้นนะ
<laughs> ครับ
เขาคิดว่าเป็นคุณภราดรศรีชาพันธ์ครับ
อ่า ครับ
ตอนนั้นนะครับเขาไม่ตีเทนนิสแล้วเหรอว่าอ้าวจริงเหรอแล้วไม่ได้คนเดียวนะครับเจอหลายคนพูดซ้ำๆแบบนี้เลยนะครับนะเอ้าแล้วมาเป็นนักเล่นการเมืองไม่ได้ตีเทนนิสแล้วขาวขึ้นเลยอะไรเงี้ย นั่นคือแสดงเห็นว่าศูนย์จริงๆไม่มีใครรู้จักคุณธนาธรมาก่อนแล้วหาเสียงเครื่อง มาสักพักหนึ่งก็ถึงมีฟ้ารักพ่ออะไรถึงเติบโตขึ้นมาตรงนั้นไปต่อเราก็ได้คะแนนยังไงรู้ไหมครับเราได้ชนะเลือกตั้งสสเขต31คน เราได้บัญชีรายชื่อมา50เอาเฉพาะเขตนะครับ เฉพาะเขต31เราได้ที่2ทั้งหมด80เขตนะครับประมาณ80เขตที่2นะครับ แต่หายใจลดต้นคอ80เขตเราได้ที่3ที่มีคะแนนเกิน30คะแนนเกิน 20,000 นะครับ30เขตทั้งหมดรวมกันอันเนี้ย141เขตนะครับ ซึ่งก็ดีอย่างนั้นเมื่อตอนพรรคอนาคตใหม่เราศูนย์ แต่ตอนนี้เรานับคะแนนอย่างนี้เรามี 20,000 ขึ้น20,000 30,000เนี่ยที่2เนี่ยลดต้นคออยู่เนี่ย อยู่ทั้งหมดและชนะด้วยเนี่ยรวมแล้ว141เขตซึ่งเราต่อยอดสามารถต่อยอดเอาชนะได้ตรงนั้นจากศูนย์นะนี่เราไม่ใช่ตายศูนย์แล้วนะครับเรามาคะแนนและคะแนนบริสุทธิ์จริงๆจากการเลือกตั้งของประชาชนจริงๆนอกจากนั้นยังมีเขตอื่นอีกแล้วครับที่คะแนนได้หมื่นกว่าหมื่นกว่าจากที่เมื่อก่อนเราศูนย์นะครับแต่นี้เรามาเริ่มสตาร์ทที่หมื่นกว่า นะครับหมื่นกว่าเนี่ยเราสามารถที่จะถ้าผู้สมัครของเราที่เราคัดสรรไปลงพื้นที่ดีๆแล้วก็เราทำงานแข่งขันอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเราสามารถเบ่งชนะหมื่นกว่านั้นได้อีกหลายเขตตรงนี้คือเป็นสิ่งที่เราไม่ได้กังวลในการที่จะต่อสู้ในสนามเลือกตั้งไม่ว่าพรรคการเมืองใดเราพร้อมที่จะเป็นพรรคหลักและพรรคใหญ่ได้แล้วเราเชื่อว่าประชาชนจะให้ความไว้วางใจเรา เราก็เลยสู้แล้วมีเขตที่เราตัวชี้วัดได้ชัดเจนและเป็นคะแนนบริสุทธิ์ไม่ใช่คะแนนจากการไปซื้อเสียงหรืออะไรแล้วไม่ต้องใช้หัวคะแนนเป็นคะแนนที่เกิดขึ้นเองครับในส่วนนี้ครับก็เลยไม่ได้กังวลสองระบบนั้นอะไรก็ได้ครับ อย่างน้อยๆก็คือ เขตที่เราบอกไป140นะครับต้องมีไม่รวมปาร์ตี้ลิสต์141เขต เราต้องชนะให้ได้แล้วก็มีแล้วเขตอื่นอีกที่หมื่นกว่าหมื่นกว่าเราก็สู้เราอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาโดยไม่คาดหมายเพราะอย่าลืมว่าเดิมจากศูนย์เราได้หมื่นกว่า นะครับตอนนี้จากหมื่นกว่าจะเป็น 30,000 40,000 ก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมายที่เราจะทำได้แต่ไอ้ 20,000 กว่าเป็น 40,000 30,000 เนี่ยมันเรื่องที่เราทำได้เรามั่นใจในส่วนนั้นนะครับก็คิดว่าเรา จะต่อสู้เอาชนะตรงนั้นให้ได้เรามีเป้าหมายแต่ละเขตแต่ละภาคแต่ละไว้ชัดเจนแต่ละเรา ดูหมดแล้วครับแต่เราการต่อสู้เราก็ต้องต่อสู้กับ สิ่งที่เขาพูดในอดีตคือการซื้อเสียงการใช้กลไกรัฐ <laughs> มาเอาเปรียบอะไรเงี้ยก็มีอยู่ซึ่งครั้งที่แล้วก็มีอยู่เยอะที่เราแพ้ไปโดยที่คะแนนบัตรเสียเนี่ยมหาศาล เรา <laughs> เกินกว่าถ้าเราแพ้ไม่น่าจะแพ้แต่ว่าบัตรเสียเกินมหาศาลซึ่งตรงนี้เราก็ต้องหาทางป้องกันดูครับและมีหลายอย่างที่เป็นกลไกคำนวณบัตรเขย่งคำนวณอภิสดารอะไรเนี่ยบัญชีชื่อซึ่งมันก็ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแต่เราก็ต้องหาทางป้องกัน และเชื่อว่าประชาชนถ้าเห็นว่าอยากให้เราเป็นรัฐบาล มาช่วยกันป้องกันช่วยกันตรวจสอบ เกาะติดผมว่าอำนาจประชาชนเนี่ยจะช่วยได้ทุกเมื่อ นะครับเพราะเราไม่มีหัวคะแนนเราต้องการประชาชนทุกคนมาอาสาช่วยกันผมเชื่อตรงนี้จะเป็นพลังใหม่แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์การเมืองครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศ ทำได้จริงๆนะขอมาช่วยกันแล้วกันนะครับ